ขออัญเชิญบทกรวดน้ำพญายมราชกรวดน้ำบุญกุศลที่ทุกคนและข้าพเจ้าได้ทำความดีกันนะครับทุก บุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำเครื่องทิพย์นานา เป็นวิมานทองเรืองรองโสภากับทั้งนางฟ้าพันหนึ่งบริวาร เครื่องทิพย์ครั้งนี้ส่งถึงชนนีบิดายานาย ถึงญาติทุกหมู่ครูบาอาจารย์พ้นทุกข์ยานานได้วิมานทอง ฝูงเปรตทั้งหลายนรกอสุรกายหมู่สัตว์ทั้งผอง เต่าปลาปูหอยกุ้งน้อยเนืองนองจงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ตัวเรานี้ไซได้กระทำทารุณ ด้วยกายน้ำใจฝากไว้เป็นทุนรับเอาส่วนบุญอย่าเป็นเวรกรรม อินทราเทวาอีกทั้งธมมาท้าวเวสสุวรรณ พระภูมิเจ้าที่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพุธทันพฤหัสบดี พระศุกร์พระเสาร์เทพเจ้าทั้งหลาย12ราศี พระยมพระกาลจตุโลกบาลทั้งสี่พุทธานาคีกินรีกินรา เทพเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงและชายจงอนุโมทนา รับเอากุศลผลบุญนี้นะทั้งพระสุธาคงคาวารี ชื่อว่าเข็นใจขอจงอย่าได้ไปบังเกิดมี ความยากอย่าได้เห็นขอให้เป็นเศรษฐีคฤหบดีมนตรีพญา คนพาลอย่าได้พบขอให้ประสบคนมีปัญญา เดชะกุศลได้พ้นอสุราขอให้ตัวข้าพบพระศรีอาน ได้ฟังคำสอนจิตใจโอนอ่อนสำเร็จญาณาน ลุถึงเมืองแก้วกล่าวแล้วนิพพานดับชาติสังขารจากโลกโลกี สาธุครับสาธุทุกท่านครับ